Pearrykid ทีวี
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะมาแกะกล่องสุ่ม Cry Baby ดอกไม้กันค่ะ นี่นะคะทุกคนอันนี้ก็จะเป็น แบบตัวให้เราเลือกนะคะ มีหลายตัวมากมี secret ด้วย secret เป็นสีแดงนะคะทุกคนมา เราอยากได้เป็นน้องม่วง น้องม่วงน้องเหลือง น้องอันเนี้ยน้องอะไรอะ เหลืองผสมส้มแล้วกัน แล้วก็น้องน้องฟ้าแล้วก็น้อง secret มา คือเราไม่รู้ คือทุกคนถ้าใครเห็นแล้วอ่ะ บอกหน่อยนะ เฮ้ย มันเป็นสีนี้ทุกคน เฮ้ยมันใช่สีชมพูไหม สี สีชมพูออกแดงเหรอ ทำไมมันแปลกๆมันคือสีชมพูออกแดงเหรอ ทุกคน มันคืออันนี้ โอ้โหการ์ดไว้อย่างนี้เลย นี่ ตัวที่เราอยากได้ไหม โอ้โหดูทุกคนดิทุกคน น่าจะเป็นตัวนี้ทุกคนนะได้น้องคนนี้อ่ะไม่อยากได้น้องคนนี้ แต่ไม่เป็นไรเพราะน้องน่ารักมากแม่เอ้ยแม่เอ้ยแม่เอ้ย แกะไงเนี่ย อ๋อแกะด้านล่างทุกคนแกะด้านล่าง อู้ อุ้ยทุกคนขนน้องนิ่มมาก อุ้ยขนน้องนิ่มกันไปแล้ว ใบไม้ไม่เหมือนเลยนี่ค่ะทุกคนงอได้ด้วย อู้แต่เสียดายอะซื้อมาตัวเดียวแต่ไม่เป็นไร ถ้าเกิดเอามาใส่เป็นช่อดอกไม้อะซื้อเป็นยกบล็อกอะน่ารักมากทุกคนเอามารวมกันน่ารักมากแต่อันเดียวก็น่ารักเหมือนกัน นี่ค่ะ มาเดี๋ยวเราจะเอาการ์ดกันนะคะการ์ดคือเขาก็หนีบมาให้อย่างนี้เลย นี่นะคะมาเราจะมาอีกกัน นี่นะคะทุกคนและการ์ดอันนี้มีความพิเศษก็คือ น้องเป็นสติกเกอร์นั่นเองนะคะ นี่สติกเกอร์เหนียวเหนียวแต่เราไม่ใช้นะทุกคนเราแบบ ไม่รู้อ่ะเราเปลือง นะคะเพราะว่ากว่าจะได้สติกเกอร์น่ารักน่ารักแบบนี้ก็หายากเหมือนกัน ก็มาเดี๋ยวเราจะกลับมาให้น้องเหมือนเดิมใส่ให้น้องเหมือนเดิมค่ะ โอ้โหทุกคนมันใส่แบบ การ์ดน้องอ่ะคือมันเขามีที่ใส่ให้เราอ่ะทุกคน ก็ บ๊ายบายค่ะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องแพรด้วยนะคะบ๊ายบาย
กดติดตามให้น้องแพรด้วยนะครับบ๊ายบาย